สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษ สักครู่นะครับ สักครู่นะ ฮานอยกาชาด สักครู่นะครับ อ๋อครับผม ฮานอยพิเศษนะครับของวันที่10นะครับเราก็มาชมกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ขออภัยด้วยนะครับหลงหลงลืมลืมแล้ว <laughs> ไม่รู้ฮานอยไหนเป็นฮานอยไหน <laughs> ทำวันละ5ฮานอยนะ ทำวันละ5ฮานอยก็เลยหลงหลงลืมลืมวันเนี้ยแล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้จู่ๆเลือดออกจากที่คออาจารย์นะ นี่ออกทางนี้ เป็นเลือดไหลไม่หยุดเลย ไปโดนอะไรเปล่าก็ไม่รู้ เลือดไหลออกจากตรงคอข้างหลังอ่ะ ไม่ตรงเนี้ยมันไม่หลุด ไม่เลือดมันไม่หยุดเลย หายไปแล้วล่ะคงจะออกหมดแล้วล่ะ ว่าจะไปโรงพยาบาลเมื่อกี้นี่ ว่าจะไปโรงพยาบาล เพราะมันไหลไม่หยุด ไอ หาสาเหตุไม่เจอคิดว่าคงตัวเองคงไปเอามือสะกิดไปเกา มันมีตุ่มอยู่ตรงนี้ ตุ่มคล้ายๆสิว ก็เลยเอามือ ไปสะกิดเกาแล้ว คิดว่า เลือดมันคงออกมาจากตรงนั้นนะเยอะแยะเลยใช้กระดาษหมดไปครึ่งม้วนแล้ว มันไหลไม่หยุดประมาณนี้นะ ว่าจะไปหาหมอ คิดไปคิดมา มันยังมีอยู่ ก็คง เดี๋ยวดูอาการตัวเองก่อนมันคงไม่เป็นไรหรอก กลัวหมอจะลำบากเพิ่มคนไข้เข้าไปอีกลำพังมันก็เยอะอยู่แล้วคนไข้34นะครับ34นะ6 7 8 9 0นะ36 37 38 39 30นะครับ4 6 4 7 4 8 4 9 4 0นะครับตามนี้นะครับ ขอเน้นที่3นะครับตามนี้นะครับอันนี้ขอเน้นที่ท้าย ตามนี้นะครับตามนี้นะ เราเน้นที่3เราก็ดูที่3นะครับ ทั้งแถบเลยนั่นเนี่ย ครับตามนี้นะครับ อันนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ สีเขียวคือเด่นนะ อันนี้คือ3เด่นสุดนะ เอาที่3เป็นหลักนะ เอา ตามนี้นะครับ จดเอาค่ะนี่ เมื่อกี้ปั่นจักรยานออกไปข้างนอกบ้านไง มันนึกขึ้นมาได้ เลือดที่ออก นึกว่าไปมีเรื่องกับวัยรุ่นข้างนอก <laughs> มันนึกขึ้นมาได้ เอ๊ะ ไม่ได้มีเรื่องกับใครนี่หว่าวันนี้ <laughs> มันนึกว่าโดนลูกหลงเขายิงอะไรๆมาอย่างเงี้ยนึกตัวเอง มาโดนโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะว่า ห้อยพระออกไปด้วยอยู่ <laughs> ห้อยพระออกไปด้วยอยู่ เอาจดเอานะครับ นี่เลือดยังเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง ครับตามนี้นะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวจะไปเช็คดูตัวเองอีกรอบหนึ่งก่อน สุขภาพ <laughs> จู่ๆก็เสียเลือดเนื้อ <laughs> ตามนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ